สวัสดีพี่ๆนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะสอนวิธีการเปิดบัญชีเทรด OKX นะครับผมซึ่งวิธีการเปิดเนี่ยผมจะสอนในของมือถือนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแชร์หน้าจอมือถือผมขึ้นมานะครับตอนนี้หน้าจอมือถือก็ขึ้นมาแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยผมก็จะใส่ไว้ใต้ description นะครับผมก็จะมีลักษณะเขียนคำว่าลิงก์สมัครนะครับผมก็คือ OKX นะครับหน้าจอนี้เขาจะมีโปรโมชั่นอย่างหนึ่งครับเขาจะให้สิทธิ์ในการเปิดกล่องนะครับที่มีรางวัลสูงสุดถึง $50 นะครับโดยกล่องนี้เราจะได้มาแบบง่ายๆเลยแค่สมัครแล้วก็ KYC ให้ผ่านครับแล้วก็จะได้เปิดกล่องละ ต่อมานะครับลงมา ต่อมาเขาก็จะเขียนคำว่าสร้างบัญชีเทรดนะครับผมก็ให้กรอกอีเมลที่เราจะต้องการสมัครเข้าไปนะครับผมก็กรอกเข้าไปเลย โอเค กรอกเข้าไปนะครับกรอกให้ถูกต้องนะครับผม โอเคหลังจากที่ผมกรอกเสร็จแล้วนะครับให้ผมทำการกดสมัครได้เลยนะครับ คราวนี้เขาจะส่งรหัส OTP ไปยังอีเมลของผมนะครับก็ให้ไปดูที่อีเมลเลยโอเคกดเข้ามานะครับนี่นะครับแล้วก็เอาก๊อปข้อมูลตรงนี้ ไปวางนะครับในส่วนของเว็บไซต์ ปึ๊บ แล้วก็ให้ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปนะครับผมหลังจากกรอกเบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการรอรหัสนะครับแล้วเขาก็จะส่งรหัสมาโอเค กดปุ๊บ แล้วก็เลือกภูมิภาคนะครับผมก็เลือกเป็นไทยนะครับแล้วก็ กดตรงติ๊กถูกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้เขารู้ว่าเรายอมรับในส่วนของเงื่อนไขการสมัครนะครับแล้วก็กดถัดไปได้เลยแล้วก็ตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าที่อยู่ของคุณตรงกับที่อยู่ที่ตรงกับบัตร ID ของคุณก็คือบัตรประชาชนของเรานะครับผมแล้วกดยืนยันครับกรอกรหัสผ่านของเรานะครับรหัสผ่านเนี่ยผมแนะนำว่าให้มีตัวใหญ่1ตัวนะครับผมแล้วก็ตามด้วยอักขระพิเศษนะครับแล้วก็มีตัวเลขนะครับมีความยาวมากกว่า8ตัวอักษรนะครับผมโอเคผมกรอกเสร็จแล้วเขาก็จะไม่มีเงื่อนไขมาแจ้งเราแบบเมื่อกี้แล้วให้ทำการกดถัดไปได้เลยครับ โอเคตอนนี้เราก็สมัครเป็นเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็เราก็จะได้บัญชีไปแล้วเนี่ยพอกดตรงในส่วนของตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมาว่ามันก็จะแจ้งว่าตอนนี้เราสมัครมาได้แล้วแล้วก็มีเลข UUID บอกนะครับผม โอเคหลังจากสมัครเสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดใครที่ทำมือถือเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปโหลดแอปนะครับก็ให้กดไปที่ App Store ของเรานะครับแล้วก็ search คำว่า OKX กดเข้าไปนะครับ จะมือถือ Android หรือว่า iOS เนี่ยก็จะมี วิธีคล้ายๆกันนะครับถ้าเกิดใครใช้ Android ก็กดไปที่ Play Store นะแล้วกดดาวน์โหลดแอป OKX นะครับผมเนี่ยแอป OKX เนี่ยจะมีเรตติ้ง5ดาวนะครับมีคนกดโหวตมาให้เนี่ย 3,100 คนเลยนะครับผมก็ให้ทำการกดเปิดได้เลยครับพอกดเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมายังหน้าต่างนี้นะครับให้ทำการกดเข้าสู่ระบบนะครับเขาก็จะแจ้งว่าสมัครแล้วสุ่มไปเลยนะในส่วนของการสมัครในช่วงนี้นะครับกดเข้าสู่ระบบไปได้เลยครับโอเคต่อมานะครับขั้นตอนที่ผมจะสอนเนี่ยก็คือการ KYC ครับก็ให้ทำการกรอก อีเมลของเราลงไปก่อน ตึ๊บ กดถัดไปนะครับผมแล้วก็กดใส่รหัสผ่านที่เราสมัครผ่านเว็บเมื่อกี้นะครับโอเคผมกรอกเสร็จแล้วให้ทำการกดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ แล้วก็เลื่อนนะครับเพื่อที่จะทดสอบว่าเราเป็น บอทหรือเปล่านะครับเลื่อนให้มันตรงกับช่องโอเคกดข้ามไปก่อนนะครับใครที่ต้องการเนี่ยก็กดเปิดใช้แล้วก็ใส่ OTP ของอีเมลหรือว่า SMS ได้เลยนะครับผมโอเคกดข้ามไปก่อน เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมาถึงหน้าต่างนี้แล้วเขาก็จะแจ้งนะครับว่า รับกล่องสุ่มเมื่อยืนยันตัวให้เสร็จนะครับจะหมดอายุภายใน6วันนะครับเมื่อเราที่ทำการสมัครมาแล้วเนี่ยให้ทำการสมัครและ KYC ภายใน6วันนะครับเพื่อที่จะรับของรางวัลสำหรับการสมัครครั้งแรก ถ้าเกิดกล่องข้อความนี้ใครไม่ขึ้นนะครับก็แนะนำว่าให้กดไปตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปก่อนตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับให้ทำการกดตรงนี้นะครับผมการไม่ได้ยืนยันปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมากดตรงการยืนยันตัวนะครับผม เขาจะพาเรามายังหน้าต่างนี้แหละ แต่ว่าประเด็นคือผมเนี่ยเคยสมัครแอปพลิเคชันมาแล้วนะผมจะอาจไม่สามารถสมัครให้มันขึ้นว่า KYC ผ่านได้นะครับให้ทุกคนเนี่ยกรอกข้อมูลที่ถูกต้องลงไปนะครับบัตรประชาชนที่ถูกต้องแล้วก็ข้อมูลที่อยู่ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ชื่อเนี่ยต้องตรงกับบัตรประชาชนเรานะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับผมแล้วก็ทำการกดยืนยันได้เลยครับแล้วก็เลือกเอกสารยืนยันตัวนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นใบขับขี่ดีกว่าเพราะว่าผมเคยสมัครด้วยบัตรประชาชนไปแล้วนะครับรอบนี้ผมจะลองใช้ใบขับขี่ของผมเนี่ยในการสมัครดูนะครับ เนี่ยกดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็ต้องการจะเข้าถึงกล้องครับกดเปิดกล้องครับ โอเคตอนนี้เขาก็จะมีนะครับว่าตัวอย่างวิธีที่จะได้บัตรที่ถูกต้องนะครับเป็นยังไงนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการกดยินยอมนะครับผม เริ่มต้นเลยครับ แล้วก็ให้ถ่ายบัตรใบขับขี่ของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับผม ตอนนี้ก็กรอกใบขับขี่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทำการกด next นะครับ แล้วก็ถ่ายจากหลังบัตรนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือใบขับขี่เนี่ยก็จะให้กรอกทั้งหน้าบัตรหลังบัตรเลยนะครับ กรอกไปได้เลยครับ รอเขาจับภาพได้สักครู่นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่ทำการถ่ายในส่วนของหลังบัตรแล้วให้ทำการกด next ไปได้เลยนะครับ next ก็จะอยู่ด้านล่างนี้ ต่อมานะครับจะเป็นการยืนยัน หน้าตาของเรานะครับผมก็ให้ทำการกดถัดไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะผ่านแล้วนะครับผมเสร็จแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันเด้งมาถึงหน้าต่างนี้ครับให้ทำการกด next ได้เลยนะครับ แล้วอาจจะใช้เวลาถึง2นาทีนะครับในการประมวลผลว่าเราจะสามารถสมัครได้หรือเปล่า รอ2นาทีนะครับ นี่นะครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ใช้ข้อมูลถูกต้องนะเขาจะขึ้นว่าการยืนยันสำเร็จนะครับแต่ว่าเนื่องจากที่ผมเคยสมัครบัญชีไปแล้วเนี่ยมันก็เลยจะแจ้งว่าคุณเคยมีบัญชีอื่นแล้วนะครับก็ให้เข้าบัญชีที่มีอยู่นะครับผมใครที่สมัครอย่างถูกต้องเนี่ยก็จะไม่ขึ้นแบบผมนะครับผมอันนี้คือผมเคยมีบัญชีไว้อยู่แล้ว OKX ครับเขาจะอนุญาตให้เราสมัครได้แค่1บัญชีนะครับหลังจากที่ทุกคนทำการกด next เนี่ยแล้วรอ2นาทีเนี่ยมันก็จะพาไปยังหน้าหลักนะครับแล้วก็จะให้เรารอประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะแจ้งผลมาทางอีเมลของเราว่าเราสมัครผ่านหรือเปล่านะครับอันนี้ผมขออนุญาตกดกากบาทก่อนนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะสอนตั้งค่าในส่วนของ ความปลอดภัยนะครับผมก็ให้มากดตรงที่เดิมนะครับผมก็คือโปรไฟล์และการตั้งค่ากดตรงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่หัวข้อความปลอดภัยนะครับผมก็ให้เลือกมายังการยืนยัน2ขั้นตอนนะครับก็คือ 2FA ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับสำหรับยุคนี้นะครับต่อให้เขารู้รหัสเรานะครับเขาก็จำเป็นที่จะต้องมีเบอร์ของเรานะครับแล้วก็ มีอีเมลของเราครับ เพื่อที่จะยืนยันในการเข้าบัญชี หรือต้องการถอนเหรียญ Crypto นะครับ ก็ให้มากดเปิดตรงนี้ได้เลยครับ พอกดเปิดเสร็จแล้วให้ทุกคนนะครับ กดคำว่าส่งรหัสนะครับ ส่งไม่สำเร็จนะครับเมื่อกี้ผมได้ทำการกดมารอบหนึ่งแล้ว อันนี้ก็คือรหัสที่เขาส่งมาแล้ว ผมก็จะกรอกไปเลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่กดตรงนี้เสร็จเนี่ยเขาก็จะส่งรหัสมาแบบที่ส่งมาให้ผมนะครับ ผมกดเรียบร้อยไปครับ เนี่ยพอกดเรียบร้อยไปเสร็จแล้วนะครับ ผมเขาก็จะกดว่าเปิดใช้งานแล้วนะครับ ผมแค่นี้บัญชีเราก็จะปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้ว อันนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับ ที่มันอาจจะไม่ยุ่งยากมากจนเกินไปนะครับ ผมสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ